โอเค มาแล้วครับวันนี้ ตู้ตัวละครใหม่ของเกม Wuthering Waves นะครับ สำหรับ Yinlin มีทั้งหมด 5,000 เพชรกับอีก 14 โรที่เก็บเอาไว้ เรามาเสียเวลากันเลย ไปกันเลยครับ 10 โลแรก เอ๊ะทีละหนึ่งกันแล้วกัน ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง อ๋อข้ามเลย ไปครับ โอ้ย มาไวเลยได้ไหมเนี่ย มาไวเลยได้ไหม
คุณเบิร์ดดวงดีไปกับอาวุธไปแล้วครับ
โอ้
คุณเบิร์ดดวงดีไปกับ
ถูกตู้ใช่ไหมเนี่ย โอเคถูกตู้
คุณจะใจดีกับคุณเบิร์ดเหรอเกม
โอ้โห มา10 โลเลยจบ ไปครับ ม่วงมาไม่ต้องรุน ต่อไปก็เราจะเพชรไปแลก <coughs> แลกไปแล้วครับ30
<chuckles>
โล 31 โล มา
การันตีว่ะ การันตีเว้ย
ไม่ เดี๋ยวเพี้ยนหนึ่งก่อน โอ้ยม่วงมาว่ะ
เราแค่สีม่วงเราต้องการสีเหลือง เราต้องการสีทองเว้ยไม่ใช่สีม่วง
มันเปิดครั้งเดียวไงเมื่อกี้อ่ะมา10 ที
ครั้งเดียวสีม่วงเขาก็ทำได้
โอ้โห มาจริงเหรอ โอ้ มาหนึ่ง
เฮียวาจาศักดิ์สิทธิ์เริ่มทำงานแล้ว มันต้องมีลูกเล่นหน่อยก็ได้
โอ้โห ออกเข้าใหม่เลยอะแต่10 รอบสุดท้าย
เปลี่ยนที่หรือเปล่าจุดนี้มันไม่ดี มันไม่ขลัง
ไป เอ้ยมาแล้ว
<laughs>
มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว
การันตียังไง การันตี
トレーニングでも
ไม่
ก็คือการันตี
健康管理でも大歓迎さ。
70 72 73
俺が手伝おう。
ไม่กลัวดิ
การันตีออกอยู่แล้ว นี่ไง
そんなに驚かないでちょうだい。
อ๋อ ก็จะออก
<chuckles> รอตายเนาะ
รอแคปภาพไปครับ